คณบดีหลิว ตอนแรก ผมก็ตั้งใจ ว่าจะไม่เข้าไปยุ่ง แต่ คุณก็มากลายเป็นอย่างนี้ไปซะได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ ผมก็คงจะอยู่เฉยไม่ได้แล้วล่ะ โอเค มาเริ่มกันเลย ในฐานะ Protest Guardian ดูเหมือนว่านายจะทำให้พวกเราผิดหวังมากนะ ถ้าตอนนี้นายหยุดทุกอย่างไว้แล้วก็ ฉันหวังว่า นายจะไม่ทำอะไรที่มันเลยเถิดหรอกนะ ซูเชียลไป ซูเชียลไป ไอ้บ้าเอ้ย นี่ฉันคุยกับแกอยู่นะเฟ้ย <laughs> อย่าเรียกชื่อคนอื่นสิวะ ดูเหมือนว่า เขาจะสูญเสียจิตสำนึกไปแล้วนะ นี่คงจะเป็นผลข้างเคียงของการแปลงร่าง เอ๊ะ เอ๊ะ แต่เขายังจำชื่อของผมได้ ถึงแม้ว่าเขาจะสูญเสียสติไปแล้ว ดูเหมือนว่าในใจของเขาคงหมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องของผมไม่น้อยเลย เขาคงต้องการที่จะฆ่าผมงั้นสินะ ใช่แล้ว ซูเชียวไป จริงๆแล้ว การทดลองของคณบดีหลิว มันไม่ประสบผลสำเร็จ มันขาดอย่างหนึ่งไป นั่นก็คือ พลังของนาย เอ๊ะ เอ๊ะ แต่นี่มันเป็นครั้งแรกเลย ที่ฉันเห็นคณบดีหลิวเขาเป็นอย่างนี้ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพวกเราควรจะต้องทำยังไง เขาในตอนนี้ดูไม่เหมือนกับมนุษย์อีกต่อไปแล้ว ตอนนี้โลกข้างนอกนี่ มันทำให้ฉันรู้สึกกลัว การเผชิญหน้ากับนรก รู้ไหมว่าจริงๆแล้ว ผมชอบมันมากเลย ซูเชียวไป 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 เอ๊ะ ถ้านับตามความสามารถ ฉันเป็นหัวหน้าของแก แต่แกกล้าที่จะโจมตีฉันงั้นเหรอ ระวัง ตาแก่นี่ ดูเหมือนว่า หลังจากที่กลายร่างแล้ว เขาจะเก่งขึ้นนะเนี่ย โชคดีไป ที่หัวของฉัน มันแข็ง ถ้าไม่งั้นแล้วก็ ป่านนี้ฉันคงไม่รอดแล้ว สู้เชื่อไป สู้เชื่อไป เฮ้ ด้านหลังนี่ ดูเหมือนว่า จะไม่มีจุดที่สามารถโจมตีได้เลยงั้นเสีย สู้เชื่อไป ฉันจะฆ่าแก ตาย ตาย ฉันจะฆ่าแก ตายซะ ฉันจะฆ่าแก เฮ้ย สวยแล้ว ขาฉัน มันเจ็บมาก ฉันไม่สามารถที่จะขยับได้ เอ๊ะ ไม่นะ ฉันหลบมันไม่ทันแน่ หืม ทำไม ฉันไม่เป็นอะไร เอ๊ะ พ่อ นี่คุณ มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง พ่ออยู่นี่แล้ว เพราะงั้น ไม่ต้องกลัวนะ